เช้านี้ ที่ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย วันที่หนึ่งตุลา กับภาพจิตรกรรมฝาผนังของวัด ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย เป็นภาพ วิถีชีวิตชุมชน ในครั้งโบราณ เขาปั้นเป็นรูปนูนครับ ปั้นเป็นรูปนูน สวยครับเหมือนเหมือนสามมิติ ปั้นเป็นสามมิติรูปนูน เป็นปูนปั้นครับ สวยงามมากครับหาดูได้ยากครับ ที่ วัดอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ครับ วัดมหาธาตุ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ถึงวัดเก่าโบราณ คู่บ้านคู่เมือง ของอำเภอเชียงคาน วันนี้วันที่หนึ่งออก พรุ่ง เดือนตุลาคม พรุ่งนี้ วันที่สองวันออกพรรษา ออกพรรษาที่เชียงคาน นี่พระนอน พญานาคขาวนะครับที่หลังซุ้มประตูวัด ท่านก็จะได้เห็น พระนอน และนี่ก็เป็น พระพุทธรูป และพระครู สุขุมบุญโสพล นะครับน่าจะเป็นอดีตเจ้าวาดนะครับ ของวัด มหาธาตุ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ของวัดนะครับที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือศักดิ์สิทธิ์และมากราบไหว้บูชา กับบ่อน้ำพญานาคบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านมีโอกาสก็เชิญมาแวะนะครับครับ บูชามีพระคาถา มีพระคาถาบูชา พญานาค กับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็น รูปปั้นฝาผนัง รูปปั้นที่เป็นรูปนูนครับคล้ายๆสามมิติ สวยครับสวยงาม น่าจะสร้างมานานแล้วครับ กับจิตรกรรมฝาผนัง ของวัดมหาธาตุ อำเภอเชียงคาน อันนี้จะเป็นรูปปั้น แสดงถึง พุทธประวัติ ตั้งแต่ วันประสูติครับวันประสูติอย่างนี้ประสูติ แล้วก็ มาถึงออกบวชครับ อันนี้ก็ เป็น รูปปั้นฝาผนัง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการ ตรัสรู้ แล้วก็นี่ก็เป็น ปาง ที่ แสดงถึงพระประจำวันทุกๆนะครับ ทุกๆคนที่จะมีพระประจำวันนี่ก็เป็นภาพ แสดงปฐมเทศนา ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นะครับ นี่คือจิตรกรรมฝาผนังของวัดมหาธาตุอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยในวันออกพรรษาวันนี้วันที่หนึ่ง ตุลาพรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษานะครับออกพรรษาที่เชียงคานครับ ท่านมีโอกาสก็เชิญมาแวะชมได้นะครับ มา บูชากับนมัสการ พระอธิษฐาน ครับอันนี้เป็น กิจกรรมฝาผนังประเพณีลอยกระทง ที่ ครั้งโบราณเขาได้สร้างกิจกรรมฝาผนังไว้ ได้สวยงามมากครับ ส่วนอันนี้ จะเป็นกิจกรรม เถิดเทิงกองยาว วัดมหาธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมปล่อยปลา วิถีชีวิตของชาวชนบทแม่น้ำโขง และปล่อยปลาลงแม่น้ำโขงเพื่อ เอาไว้ให้ลูกหลาน ได้ทำการประมง นะครับนี่เป็นกิจกรรมฝาผนัง อันนี้เป็นกิจกรรมตักบาตรทำบุญ นะครับ ฝาผนังหลังศาลาวัด มหาธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ครับต่อ จากกิจกรรมฝาผนังนี่ก็เป็นประเพณี ในการ เก็บ ดอกบัว นะครับเก็บดอกบัว เพื่อ เตรียมไปทำบุญ ของกิจกรรมฝาผนังกำแพงนี่เป็น ฝาผนังกำแพงนะครับ เป็นวิถีชาวบ้านครับ นวดเข้าสีเข้า เล่นเด็กน้อยก็เล่นว่าวนะครับ สมัยก่อนของเล่นของโบราณที่เด็กจะพอหาเล่นได้และสนุกและชื่นชอบมากที่สุดก็คือการเล่นว่าว นี่คือการเกี่ยวข้าวนะครับ การเกี่ยวข้าว พ่อแม่เล่นว่าวลูกให้พ่อแม่เกี่ยวข้าวนะครับขอโทษ ลูกก็เล่นว่าว เป็นกิจกรรม สีข้าวนวดข้าวนะครับ
ในอุโบสถนี้เขาเปิดไหม
เอ๊ะเปิดมาครับ
พระเกือบสามสี่ร้อยปีนั่น
เหรอ
พระองค์ประธานข้างในอ่ะ
โอ้โห เป็นวัดเก่าโบราณเนาะ
ตรงเนี้ยนี่พี่ตรงเนี้ย สมัยก่อนนะ
ครับ
พญานาคอ่ะช่วงใกล้ออกพรรษาท่านจะขึ้นมากราบเนี่ยท่านจะขึ้นมาตรงเนี้ย
อ๋อ
นี่บ่อนะไม่ใช่เจดีย์นะ องค์ขาวนู่นอ่ะ องค์นั่นศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ปกติสีเหมือนองค์ทุกองค์หมดใช่ไหม
ครับ
มีองค์โน่นอ่ะ
องค์องค์องค์นั้นจะองค์องค์องค์นั้นจะสีขาวปกติจะเป็น จะเป็นอมทองอมทองใช่ไหม ครับพี่เขาเอ่อเป็นคนพื้นถิ่นเขาบอกว่า อ่าก็มาให้ข้อมูลในการ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตการย้อมผ้าทอผ้าของพี่น้องชาวเชียงคาน นะครับ ครับพิธี รดน้ำดำหัว ประเพณีสงกรานต์ใน อดีตของอำเภอเชียงคานจิตรกรรมฝาผนังนะครับ อันนี้ก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังแสดงถึง เท่าเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชแล้วก็ ตรัสรู้ ในที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะครับนี่เป็นกิจกรรมฝาผนังรั้วกำแพงวัด มหาธาตุ แล้วนี่เป็นกิจกรรม ที่ เป็นปางพระปรินิพพานนะครับ ของพระบาทสมเด็จ พระบรมศาสดาสัมมา ของพระพุทธเจ้าของเราแล้วครับ ที่เป็นชาวบ้านอำเภอเชียงคานได้ กราบไหว้บูชาท่านพระศิวลี องค์ขาวนี้นะครับปกติ <coughs> พระศิวลีจะเป็นองค์สีทองที่ชาวบ้านได้ สร้างไว้ แต่องค์นี้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ ตำนานนี้ที่สร้างครอบนี่จะเป็น ฐานพระเจดีย์คุมบ่อน้ำที่พระ ญานาคครั้ง โบราณได้ โผล่ขึ้นมานะครับโผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำบ่อนี้แล้ว ขึ้นมากราบพระ ที่วัดมหาธาตุแห่งนี้ นะครับนี่เป็นแท่นกราบไหว้บูชา นะครับ แท่นกราบไหว้บูชา ของ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดมหาธาตุพระเจดีย์ ครับนี่เป็นพระศิวลี ส่วนใหญ่ก็จะเป็น องค์รูปสีทอง นะครับ แต่ที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้เป็นรูปองค์สีขาว โบสถ์เก่าโบราณวัดมหาธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัด เลยนะครับนี่เป็นพระศิวลีองค์ขาวและบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่ พระยานาคโผล่ขึ้นมาในกลางบ่อนี้ แล้วก็ ขึ้นไปกราบไหว้ พระศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าที่เห็นหลังคาอยู่นี่นะครับ